เอาเลยครับสวัสดี <laughs> อุตส่าห์จะมาแบบช้าๆแล้วนะวันเนี้ย มียาแก้ลิ้นพันไหมครับทุกคน เอาเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมว่าตานาเบ้กลับมาพบกันอีกครั้งในนิยายวายเรื่องส่งเกียร์ครั้งสุดท้ายโดยดองกี้ตอนที่สามสิบสี่นะครับนิยายเรื่องนี้มีอีบุ๊กถ้าใครสนใจหนังสือสามารถสั่งซื้อได้ทาง Twitter ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับเรื่องราวจะเป็นไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ ตอน รางวัลของหมี มึงมึงมึงตื่นเร็วไอ้ปลามเมียแคทเขย่าตัวเพื่อนมาเป็นเวลากว่าสองนาทีหลังจากนาฬิกาปลุกส่งเสียงเตือนเมื่อถึงเวลาหกโมงเช้าปลามนอนซุกอกคนรักอย่างกับเด็กน้อยแถมแขนแข็งแรงของหมียังพาดทับเอวไว้อย่างหวงแหน ในความเป็นจริงปลามเพิ่งจะได้หลับกันตอนตีสามกว่าเพราะมัวแต่ระแวงเรื่องผีที่เพื่อนแกล้ง ปล่อยมันไป กูว่ามันเพิ่งหลับ โซ่บอกก่อนสวมรองเท้าแตะและเปิดประตูห้อง เมียแคทขมวดคิ้วก่อนร้องอ๋อในใจเมื่อนึกขึ้นได้ว่าเมื่อคืนเขาแกล้งอะไรเพื่อนไว้ มือเรียวยกลูบหัวเพื่อนเบาๆเหมือนลูบหัวหมาก่อนจะหันหลังเดินออกจากห้องตามโซ่ไป อันดับแรกที่โซ่กับเมียแคทต้องซื้อคือข้าวต้มปลาและนมถั่วเหลืองของแก้แห้งที่พี่หมีเคยบอกและซื้อไปเผื่อหมีด้วยถ้าสี่คนแก้แห้งเหมือนกันหมีก็น่าจะเป็นหนึ่งในนั้นด้วย ซื้อเสร็จก็ขึ้นไปก่อนนะ กูไปเซเว่นซื้อแปรงสีฟันให้พวกพี่มันก่อน มึงซื้อข้าวมาให้กูกับไอ้ปลามันด้วยสิ กูรู้กูแค่ไม่พูด มึงนี่โง่เสมอต้นเสมอปลายจริงๆ โซ่ผลักหัวเพื่อนจนหน้าเกือบทิ่มเมียแคทไม่สามารถตอบโต้ได้เลยได้แต่ด่าเพื่อนในใจโซ่หัวเราะก็จะข้ามฝั่งไปเซเว่นโชคดีที่พนักงานพากันหลงลืมโซ่กับไพ่ไปหมดแล้ว โซ่จัดการซื้อของตามที่ตั้งใจไว้ และปิดท้ายด้วยของกินของเพื่อนรักสองคนและของตัวเองพอกลับมาจากเซเว่นก็รีบขึ้นห้องเพราะตอนมาถึงไม่เห็นเมียแคทแล้ว รายนั้นก็คงจะขึ้นห้องไปแล้วเหมือนกัน กลับเข้ามาในห้องก็ต้องถอนหายใจ เพราะยังไม่มีใครตื่นเลยสักคนเมียแคทเองก็กลับไปหลับในอ้อมกอดสิงแล้วเรียบร้อยโซ่ปิดประตูแล้วเอาของทั้งหมดไปไว้ในครัวก่อนจะกลับขึ้นเตียง ไปไหนมา ไพ่ถามเสียงงงเงียแล้วขยับเข้าซุกอย่างเคยชิน โซ่กระซิบตอบว่าลงไปซื้อของแล้วดึงผ้าห่มคลุมโปงก่อนจะขโมยจูบยามเช้าจากคนรัก เวลาสิบโมงยี่สิบ ขณะนี้ทุกคนตื่นกันหมดแล้วแต่ผมยังนั่งงนเงียนอยู่ ก็กว่าจะหลับอ่ะปาไปตีสามเลยนะครับระแวงผีตามเพื่อนเชี่ยที่หลอกผมดีหน่อยตอนประมาณตีสองห้าสิบพี่แบมมันตื่นมาเข้าห้องน้ำ ผมเลยเล่าให้ฟังว่าเพื่อนเวงมันหลอกผีพี่มันเลยให้ผมซุกอกแล้วแขนแข็งแรงของพี่แบร์ก็พาดเอวมันเลยรู้สึกปลอดภัย ตอนแรกพี่มันจะให้ผมเข้าไปนอนข้างในแทนแต่ผมไม่เอา ก็ตรงกลางเป็นพี่อิกกับพี่แฮมอะผมคงอึดอัดหนักกว่าเดิมถึงพวกพี่แกจะเมาหลับแล้วก็เถอะ ไหวหรือเปล่า ถามตัวเองเหอะ พี่แบร์ถามผมผมเลยสวนกลับไปดอกหนึ่งคนกำลังง่วงๆอย่ามากวน ส่วนเพื่อนรักสุดส้นเท้ามันนั่งหน้าทะเลนกินข้าวแบบไม่รู้สึกรู้สาพวกพี่สิงห์ก็ซัดข้าวต้มปลากับนมถั่วเหลืองกันจนเกลี้ยงเห็นว่าเป็นของแก้แห้งพวกพี่มันขนาดพี่แบงยังต้องกินเลยพี่ไพ่นี่แห้งหนักสุดนั่งกินเองไม่ได้จ้าต้องพิงผัวไอ้โซ่ก็บ่นชิบหายเลยแต่เหมือนพี่ไพ่มันยังกริมๆอ่ะถึงได้อ้อนไอ้โซ่ต่อหน้าพวกพี่สิงห์อ้อนแบบ เออพี่ขอโทษพี่ขอโทษไม่บ่นไม่บ่นและยื่นหน้าเข้าใกล้จะจุ๊บไอ้โซ่ให้ได้ พวกพี่สิงห์นี่อึ้งเลยคงจะแบบ เออ รู้ว่าเพื่อนเป็นเมียแต่ไม่คิดว่าพี่แกจะอ้อนอะไรขนาดนี้ไง <laughs> แหมคนเรามันก็ต้องมีมุมที่ให้ผัวให้เมียเห็นคนเดียวไงใช่ปะล่ะ หลังจากกินหมดก็ทยอยพากันเข้าไปแปรงฟัน พี่แฮมกับพี่อิกเข้าไปแปรงก่อน ล้างหน้าล้างตาจะได้สดชื่นแล้วตามด้วยพี่สิงห์กับไอ้แคทผมกับพี่แบร์เป็นคู่สุดท้าย กูกลับก่อนแล้วกันพวกมึงก็ขับรถดีๆพอลงมาข้างล่างเตรียมตัวกลับกันพี่แบร์ก็หันไปพูดกับพวกพี่สิงห์เหมือนกูกับมึงไปคนละทาง พี่สิงห์ว่าก่อนจะขึ้นรถไปผมยิ้มนิดๆก่อนจะกอดแขนพี่แบร์และยักคิ้วให้ ผมเก่งปะ ถามพี่มันก่อนยืนนิ่งๆให้พี่มาสวมหมวกกันน็อกให้เก่งครับ และคืนนี้ก็ต้องเก่งให้มากกว่าวางแผน คงรู้นะ ผมพูดไม่ออกเลยได้แต่ยิ้มแห้งๆและขึ้นคล่อมรถก่อนพี่แบร์จะซิ่งกลับหอ กลับไปแล้วสิ่งแรกที่ต้องทำก็คืออาบน้ำ เมื่อคืนนอนกันแบบไม่มีใครอาบน้ำสักคนเลยอ่ะโคตรจะเน่าและตัวผมเองก็เน่าด้วยไม่อยากนึกเลยว่าจะกลิ่นแรงขนาดไหน กว่าจะมาถึงหอผมก็แอบเงียบไปนิดนึงแต่ดีที่พี่แบร์คอยเรียกไม่งั้นป่านนี้คงร่วงรถไปแล้ว หยุดอาบน้ำก่อนเลยเมื่อคืนก็นอนทั้งๆอย่างนี้ไปอาบน้ำก่อน เข้าห้องได้ปุ๊บพี่มันก็จะเอาเลยอ่ะแต่ดีที่ผมเบรกไว้ก่อนพี่แบร์ทำหน้าหงอยแต่สุดท้ายก็ยอมเข้าไปอาบน้ำอยู่ดี เดี๋ยวผมก็ต้องอาบเหมือนกันแหละผมไม่ชอบแบบนอนทั้งที่ไม่ได้อาบน้ำแต่เมื่อคืนมันฉุกเฉินจริงๆระหว่างที่พี่แบร์กำลังอาบน้ำผมก็ถอดเสื้อผ้าและเอาผ้าเช็ดตัวพันรอบเอวไว้เตรียมอาบน้ำ บอกตามตรงว่าเหม็นตัวเองมากครับ แกรก ประตูห้องน้ำเปิดออกพร้อมกับร่างหมีๆของพี่แบร์เดินออกมาพอเห็นผมอยู่ในสภาพเตรียมพร้อมก็พุ่งมาเลยแต่ผมหลบทันจ้า ให้ผมอาบก่อนพี่อย่ารีบสิ ผมบอกแล้วเดินเข้าห้องน้ำพร้อมปิดประตูล็อกแน่นหนาผมไม่เข้าใจพี่แบร์มันเลยว่าจะว้อนอะไรขนาดนั้นน่ะ คือปกติผู้ชายคบกันนี่ต้องการเรื่องอย่างว่าตลอดเวลาเลยเหรอ แต่ว่าพี่มันอย่างเดียวไม่ได้ด้วยสิเพราะผมนั้นเอาตัวเข้าแลกแล้วนี่หว่า ยังไงก็ต้องยอมรับผลกรรมที่ก่อขึ้นผมทำความสะอาดทุกซอกทุกมุมโดยเฉพาะเอ่อตรงนั้นน่ะ ตรงทางเข้าอ่ะเพราะเมื่อคืนเรานอนแบบไม่ได้อาบน้ำมันต้องหมักหมมแน่ๆอีผมนอนไปได้ไงวะ ไม่ได้รังเกียจห้องโซ่นะผมนอนได้หมดน่ะขอแค่อาบน้ำก็พอแต่เมื่อคืนคือไม่ไง พออาบน้ำเสร็จเรียบร้อยผมก็เปิดประตูออกมาสายตาผมนี่ปะทะเข้ากับสายตาพี่แบร์ที่มองมาอยู่พอดิบพอดีเลย พี่มันยิ้มแล้วตบตักเบาๆ ผมเม้มปากและจำใจเดินไปนั่งตักสองมือกำปมผ้าเช็ดตัวแน่น หอมจังเลยครับ ยื่นหน้าเข้ามาใกล้แล้วพูดยิ้มๆก็จะหอมแก้มผมแล้วอุ้มขึ้นในท่าเจ้าสาว บอกตามตรงว่าผมเริ่มกลัวพี่แบร์ ผมมองหน้าพี่มันก็จะยิ้มแห้งๆหวังให้พี่มันเห็นใจแต่เปล่าเลยจ้าพี่แบร์เดินหนุ่มๆกลับไปที่เตียง พอวางผมลงหัวผมก็ถึงหมอนผ้าเช็ดตัวก็ถูกคลายออกทันทีแม้ผมจะจับอยู่ก็ตามผมยกมือปิดหน้าปิดตาซ่อนความเขินอาย ตั้งแต่รอบนั้นก็ไม่ได้ทำผมต้องอายปะวะแค่ใช้ปากกับมือมันพอซับซ้อมไงครับ ไม่เห็นต้องปิดหน้าเลยนี่ครับ พี่อยากเห็นหน้าเรานะ พี่แบร์ว่าก่อนจะดึงมือผมออกข้างนึงกอดกดจูบลงบนหลังมือเนี่ยเพราะพี่ไปทำแบบนี้ไงผมถึงได้อายอ่ะเสียงพี่แบร์เงียบไป แต่สัมผัสที่น้องชายเข้ามาแทนที่ผมเม้มปากแน่นจิกเท้าลงบนเตียงจนแทบจะจมลงไปพี่แบร์ลูบลึก ตัด ต้องตัดครับ แปลกันเองนะ ตั้งแต่กลับจากหอไอโซ่ตอนสิบโมงกว่าๆเกือบห้าโมงเช้ามาถึงหอก็อาบน้ำแล้ว โดนพี่มันซ้ำ จนตอนนี้ก็ยังไม่หยุดเลยและตอนนี้ผมไม่ได้อยู่บนเตียงแต่อยู่บนโซฟาห้องนั่งเล่น ช่วงบนผ้ากับพนักพิง สองเข่าฉันอยู่บนโซฟาสองแขนถูกดึงรวบไปด้านหลังและใช่ พี่แบร์กำลังเดินเครื่องอย่างหนัก ผมไม่รู้ว่าผ่านไปกี่ชั่วโมงแล้ว แต่ที่แน่ๆตอนนี้เสียงผมแหบลงอย่างเห็นได้ชัด แม้แต่แรงจะส่งเสียงยังไม่มีแต่เชื่อผมเถอะว่าพี่แบร์น่ะมันไม่หมดแรงหรอก เล่นอัดอั้นมานานพอได้ปล่อยทีโอ้โหเหมือนปล่อยหมีขึ้นสู่ป่าแล้วมันลันลาวิ่งชมไม้ชมนกอะครับนั่นแหละพี่มันอารมณ์นั้นเลย ตอน บ้านหมี จากเมื่อวานที่โดนจนเกือบตายวันนี้ผมได้พักผ่อนตามที่ขอจริงๆพี่แบร์มันบอกว่ามันอยากจะทำผมทุกวันเลยเวลาอยู่ใกล้แล้วผมดูนุ่มนิ่มอยากฟัดผมนี่กรอกตากลิ้งไปเป็นเลขแปด จะด่าปัญญาอ่อนก็เดี๋ยวจะเจอสวนกลับว่าไม่เท่าปลามและจะหนาว ผมเลยได้แต่กรอกตาเฉยๆแล้วก็วันนี้พี่แบร์จะพาผมไปบ้านของพี่มัน เขาจะตื่นเต้นเลยอ่ะ พี่แบร์บอกว่าจะค้างด้วยแล้วค่อยกลับมาสุดท้ายของงานซึ่งเหลืออีกสี่วันไม่นับวันนี้นะแต่ผมบอกเลยนะว่ามันจะเป็นสี่วันที่โคตรจะทรมานดังนั้นผมเลยตั้งใจว่าถ้าไปบ้านพี่แบร์แล้วตีสนิทกับพ่อแม่พี่มันผมจะได้มีหลักฐานค้ำประกันและพี่แบร์จะได้ไม่กล้าทำ มั้งนะ เดินไหวไหมครับ พี่แบร์ถามยิ้มๆหลังผมแต่งตัวแล้วนั่งรอพี่มันที่เตียงผมมองพี่แบร์ที่สวมเสื้อยืดคอกลมสีขาวรัดติ้วจนนมจะปริออกแล้วนั่นกับกางเกงขาสั้นประมาณเข่าสีเดียวกันแล้วเบ้ปากโชว์ขาเหรอว่าขาตัวเองมีกล้ามอะใส่ขายาวก็ได้ไหมอากาศประเทศไทยร้อนขนาดนี้เดี๋ยวก็ดำหมดไม่คบต่อนะ ถ้าไหวจะนั่งรออยู่นี่เหรอถามแปลกๆเนอะเหมือนอยากโดนด่า ผมบอกพี่แบร์หัวเราะและกระชับสายกระเป๋าก่อนจะเข้ามาประคองเอวผมและพาออกจากห้อง พี่มันให้ผมยืนเกาะขอบประตูก่อน แล้วตัวเองก็เข้าไปปิดไฟ ปิดแอร์ เสร็จแล้วถึงออกห้องล็อกประตูให้เรียบร้อย โชคดีที่เรามีลิฟต์ ผมเลยไม่ต้องเดินลงบันไดหลายชั้นให้ช้ำแผลตัวเอง ขณะตอนนี้ห้าโมงจะเที่ยงแล้ว ผมยังเพลียๆอยู่เลยคอก็แสบเพราะ ส่งเสียงทั้งคืนจ้า รอบคอก็มีแต่ kiss mark เต็มไปหมด ขนาดใส่เสื้อคอปกมันยังปิดไม่มิดเลย แล้วเราจะบอกพ่อกับแม่ว่ายังไง ไม่ได้กลับบ้านนานแล้วนะครับ ท่านไม่ว่าเหรอ พอลงมาถึงรถพี่แบงก็เอ่ยถามพลางสวมหมวกกันน็อกให้ มากับม้าผมกลับจากต่างประเทศแล้ว แต่ว่าพวกท่านยังยุ่งอยู่กับงานทั้งสาขาในเมืองและต่างจังหวัด ผมเลยมีโอกาสได้อยู่แรดกับพี่แบร์อยู่ แถมเฮียปลายคอยรับหน้าให้ด้วย มากับม้าเลยไม่ว่าอะไรผมนอกจากโอนเงินให้ แต่อีกเดี๋ยวผมก็ต้องกลับไปอยู่บ้านละ ขืนานกว่านี้มีหวังความได้แตกแน่ๆ เดี๋ยววันที่กลับจากบ้านพี่อ่ะ พี่เลยไปส่งผมที่บ้านได้ไหม เพราะขืนอยู่นานกว่านี้ม้ากับม้าได้สงสัยแน่ๆ โอเคครับ แม้จะเสียดายแต่พี่จะไปส่ง ขึ้นรถเร็ว ผมพยักหน้าก่อนดันกระจกหมวกลงและเกาะเอวพี่แบร์กัดฟันแน่น จากนั้นก็ค่อยๆยกขาขึ้นคร่อม ตอนหยอดก้นลงนั่งนี่แบบ แม่เจ้าโว้ย เจ็บ เจ็บมาก พอผมกอดเอวพี่แบร์แล้ว พี่มันก็ค่อยๆสตาร์ทเครื่องและขี่ออกจากหอ ผมโคตรตื่นเต้นเลยอ่ะ อยากรู้จังว่าพ่อกับแม่พี่แบร์เป็นยังไง ท่านจะใจดีไหม แล้วท่านจะชอบผมหรือเปล่า ยิ่งคิดยิ่งตื่นเต้น จากหอมาบ้านพี่แบร์ก็กินเวลาพอสมควร บวกกับผมขอลงไปยืนบ้างอะไรบ้าง นั่งนานๆผมเจ็บก้นน่ะ เจ็บแบบจะตาย แล้วบางครั้งพี่แบร์มันก็เบรกอะครับ เดี๋ยวเบรกเดี๋ยววิ่ง เดี๋ยววิ่งเดี๋ยวเบรก ตัวผมมันก็กระตุกไปกระตุกมา ช่วงล่างมันก็สะเทือนน่ะ แล้วตอนนี้เรามาถึงบ้านพี่แบร์ไปที่เรียบร้อยแล้ว โอเคไหมนั่น เฮ้อเดินขาถ่างจะร้อยแปดสิบองศานี่โอเคมั้ง แทนที่จะถามพี่มันควรมาประคองผมปะ ผมเดินขาถ่างขนาดนี้ก็ควรรู้แล้วสิว่าผมไม่โอเค พี่มันหัวเราะก่อนจะเข้ามาประคองผม แต่ผมปัดแขนพี่มันออกแล้วเดินเข้าบ้านประหนึ่งบ้านตัวเอง สวัสดีครับคุณพ่อ คุณแม่ ผมปลาม ยินดีที่ได้รู้จักครับ พี่มันน่าจะโทรมาบอกแล้วแหละว่าจะพาผมมาที่บ้าน เพราะพอผมเข้าไปผมก็เจอกับพวกท่านยืนรออยู่ก่อนแล้ว พ่อพี่แบร์นี่ดูดีมากนะ แม่พี่แบร์ด้วย หล่อสวยสมกันจริงๆเลย พี่แบร์นี่ได้ยีนเด่นจากพ่อสินะ บึกบึกหมีหมีคือกันเลย สวัสดีจ้า มานั่งก่อนมาน้องปลาม ดูท่าเราจะยืนไม่ไหวแล้วนั่นนั่น สายตาของคุณแม่ที่มองมาคือล้อผมมากอะเหมือนท่านรู้ว่าผมผ่านอะไรมา ส่วนคุณพ่อคือเบือนหน้าหนี แต่เห็นว่าแก้มแดงๆ แหม ผ่านมาขนาดนี้แล้วคุณพ่อยังจะเขินอะไรอีก ผมหัวเราะแหะๆแล้วเดินไปนั่งกับคุณแม่ที่ห้องนั่งเล่น คุณพ่อกับพี่แบร์ตามหลังมา นั่นน้องหมีจ้ะ ชื่อเบิร์ต ผมพยักหน้าทักทายเบิร์ตซึ่งดูแล้วก็น่าจะเป็นรุ่นน้องผม เบิร์ตพยักหน้ารับก่อนจะย้ายตัวเองไปนั่งอีกฝั่งพร้อมกับแมวเปอร์เซียตัวหนึ่ง เบิร์ตนี่ท่าทางจะทาสแมวแฮะ เบิร์ต ออกไปเอาน้ำมาให้พี่สะใภ้แกหน่อยดิ พี่แบร์บอกกับน้องชายตัวเองหลังจากนั่งลงข้างผมแล้ว เบิร์ตตวัดสายตามองพี่ตัวเองอย่างไม่ชอบใจนักก่อนจะลุกไปเอาน้ำมาให้ส่วนผมหยิกเอวพี่มันแล้วบิดจนเจ้าตัวหน้านิ่มเพราะความเจ็บผมยิ้มแห้งๆให้พ่อกับแม่พี่มันก่อนจะกระซิบให้ได้ยินกันแค่สองคน อย่าพูดคำน่าอายได้ปะผมอายพ่อกับแม่พี่นะเว้ย ครับครับโอ้เราหยิกเจ็บชะมัดเลย พี่แบร์ลูบเอวป้อยๆแล้วมองหน้าผมด้วยสายตางอนๆผมถลึงตาใส่ก่อนหันไปยิ้มให้พ่อกับแม่พี่แบร์ แล้วไม่มีเรียนกันเหรอจ๊ะ อ๋อพอดีทำมหาลัยมีงานนะครับเจ็ดวันเลยแล้วปลามกับพี่แบร์ก็เลยหยุดจริงๆจะไปก็ได้ครับแต่ปลามขี้เกียจอะ <laughs> ผมตอบแม่พี่แบร์ก่อนยิ้มให้สักพักเบิร์ดก็กลับมาพร้อมกับน้ำเย็นๆหนึ่งแก้วผมขอบคุณน้องรับแก้วน้ำมาดื่มจนหมดหิวไงไม่ใช่อะไรหรอกอยากรับอะไรสดชื่นสดชื่นบ้าง แล้วปลามเรียนคณะไหนเหรอลูก เออตอนนี้ผมกำลังถูกครอบครัวผัวซักไซ้ถามชีวประวัติผมใช่ไหมนี่ เกษตรครับตอนแรกปลามเรียนบริหารธุรกิจเพราะจะได้รับช่วงต่อครอบครัวแต่มันหนักเกินปลามเลยขอย้ายมาเกษตรเทอมนี้ครับ อ๋อ แล้วที่บ้านทำธุรกิจอะไรเหรอจ๊ะ หลายอย่างครับเออ ถ้ารู้จักนามสกุลโรจนะไพรพรามก็คงจะทราบว่าทำธุรกิจอะไรบ้าง <laughs> พ่อกับแม่มองหน้าผมอึ้งๆก่อนจะหันมองหน้ากันเองผมขมวดคิ้วนิดๆแล้วมองพี่แบร์ที่ยกมือขึ้นกุมขมับเบาๆ อะไรอะ ผมทำอะไรผิด ก็ที่บ้านทำธุรกิจหลายอย่างจริงๆนี่นะ ผมอธิบายไม่หมดไงเลยบอกนามสกุลไปเพราะมันครอบคลุมหมดจริงๆอะ เดี๋ยวนะ ถ้าปลามมาจากตระกูลนั้นจริงๆแสดงว่าปลามรวยมากๆเลยสินะจ๊ะ แล้วมาคบกับหมีแบบนี้จะไม่เป็นอะไรเหรอ คือพ่อกับแม่ก็ทำธุรกิจของตัวเองนะ ถึงจะไม่ใหญ่เท่าบ้านหนูก็เถอะแต่แม่ว่าหมีคงไม่เหมาะ ไม่เห็นต้องกังวลเลยนี่ครับปลามคบคนที่ความรู้สึกครับไม่ได้คบที่ฐานะอีกอย่างนะดูจากบ้านและรถที่จอดรวมถึงรถพี่แบร์ปลามก็ว่ารวยนะครับคุณแม่ไม่ต้องกังวลอะไรเลยจริงๆนะฮะเพราะที่บ้านปลามยังไม่รู้นอกจากเฮีย ประโยคหลังพูดต่อในใจบ้านพี่แบร์ใหญ่นะครับแต่ไม่ได้ใหญ่เท่าบ้านผมไม่ได้กว้างเท่าแต่แล้วยังไงอะต่อให้พี่แบร์มุดถ้ำอยู่ถ้าผมรักผมก็คบอะเรื่องฐานะมันไม่ได้อยู่ในหัวผมเลย เพราะผมเชื่อว่าพี่แบร์มันไม่ปล่อยให้ผมอดตายหรอกหรือต่อให้ไม่มีจริงๆก็ไม่แคร์เพราะบ้านผมรวยแค่ผัวคนเดียวขนหน้าแค่ไม่ร่วงเด้อ สบายใจเถอะครับเรื่องฐานะมันไม่สำคัญหรอก สำหรับปลามสิ่งสำคัญที่สุดคือพี่แบร์ถ้ารักปลามจริงๆแล้วจะไม่ทำให้ปลามเสียใจแค่นั้นพอครับเอ่อส่วนเรื่องที่บ้านปลามจะว่ายังไงอันนี้ก็ต้องรอดูอีกที <laughs> แต่ปลามยืนยันนะครับว่าปลามจะไม่เลิกกับพี่แบร์เด็ดขาดผมย้ำอีกครั้งก่อนจะโดนพี่แบร์หอมแก้มฟอดใหญ่ท่ามกลางความตกใจของพ่อแม่และน้องเบิร์ตผมหัวเราะแห่ๆแล้วยิ้มแบบกัดฟันก็จะเบือนหน้าไปหาพี่แบร์แล้วพยักหน้าช้าๆเดี๋ยวอยู่สองคนเมื่อไหร่ต้องบ้องหูสักหน่อยมั้ง ผมคืนดีกับพวกไอ้สิงห์แล้วนะครับ แต่คงต้องใช้เวลาอีกนิดกว่าจะสนิทใจเหมือนเดิม พี่แบร์มันเมินสายตาผม แต่เล่นพูดเรื่องนี้ขึ้นมาผมก็ทำอะไรไม่ได้ไง ได้แต่นั่งเงียบๆแล้วมองหน้าเบิร์ด จะว่าไปเบิร์ดนี่เหมือนพี่แบร์เลยอะแต่ไม่ถึงกับหล่อมาก ออกแนวหล่อน่ารักประมาณนี้ละมั้ง จริงเหรอลูก แล้วไปดีกันได้ยังไง เล่าให้แม่ฟังหน่อย ทันทีที่พูดจบก็เหมือนละครน้ำเน่าที่พระเอกกลับตัวกลับใจเป็นคนดีเพราะนางเอก มือหนาวางหมับทาบทับบนหลังมือผมก็จะบีบเบาๆ และใช่ครับ สายตาของพ่อแม่รวมถึงน้องเบิร์ดมองมาที่มือเราสองคน ซีนนี้เห็นจนเบื่อและมันกำลังเกิดขึ้นกับผม ไอพี่แบร์นี่พี่มันวินเทจถึงขั้นดูละครหลังข่าวด้วยปะเนี่ย น้องเป็นคนวางแผนกับเพื่อน แฟนในสิงห์นะครับ พวกผมเลยได้คุยได้ปรับความเข้าใจกัน ถ้าไม่ได้น้องก็คงต้องตัดกันตลอดชีวิตจริงๆ และเหมือนกับฉากในละครน้ำเน่าอีกฉาก ที่พอพระเอกพูดจบนางเอกกับพระเอกก็จะหันมองหน้าสบตากันปาจะแดกหัว เออ แต่ต่างกันตรงที่ผมมองหน้าพี่แบร์ด้วยสายตานิ่งๆก็จะเลิกคิ้วนิดๆ พี่มันยิ้มแห้งแล้วค่อยๆปล่อยมือออกจากมือผม ไม่ใช่อะไรนะครับ เข้าใจว่าอยากแสดงความรักหรือจะอะไรก็ช่าง แต่ต่อหน้าผู้ใหญ่ผมอยากให้พี่มันนิ่งๆหน่อยอะ งั้นเหรอ แม่ขอบคุณปลามากๆเลยนะจ๊ะ ขอบคุณจริงๆ ไม่เป็นไรครับ ปลามกับแคทก็อยากให้พวกพี่คืนดีกันอยู่แล้วด้วยอะ เลยวางแผนนิดหน่อย แต่เครดิตต้องยกให้แฟนพี่ไพ่เลยนะครับ อวยยายนวลหน่อย เดี๋ยวมันจะหาว่า discredit มัน <laughs> ไพ่ ไพ่มีแฟนแล้วเหรอ ประโยคนี้พ่อถาม และผมกับพี่แบร์พยักหน้าพร้อมกัน แฟนมันเป็นผู้ชาย เพื่อนปลามนี่แหละครับ แล้วเป็นผัวมันด้วย ชัดเจนนะครับ พี่แบร์เป็นคนตอบแบบกระจ่างชัด ดูเหมือนจะอึ้งกันหมดเลยแฮะ ฉันคิดว่ามีแค่แกกับเจ้าสิงห์ที่มีแฟนเป็นผู้ชาย พ่อพี่แบร์ว่า แต่แป๊บเดียวท่านก็เฉยๆ เหมือนเมื่อกี้ไม่ได้คุยเรื่องนี้ นี่ถ้าพี่แบร์บอกว่าพี่แฮมกับพี่อิกคบกัน พ่อไม่เป็นลมเลยเหรอนั่น แต่ก็นะสมัยนี้แล้วอะเขาไม่มาแบ่งแยกเพศกันหรอก เออ ยกเว้นผู้หญิงหัวโบราณ เช่นป้ากับม้าผมไง แต่ไม่หรอก เฮียยังคู่ผู้ชายได้เลย ใช่ใช่ ไม่หรอก งี้แสดงว่าพวกพี่ๆก็กินกันในกลุ่มสินะครับ แบบไม่ไปหาข้างนอกกลุ่มบ้างอะไรเงี้ย เมิร์ดพูดขึ้น อร่อยแถมใกล้ ดูแลง่าย ไปมาหาสะดวก เหตุผลมันก็ง่ายๆครับ ผมยิ้มแต่ผมไม่รู้ว่าผมยิ้มยังไง น้องถึงหน้าเสียแล้วหัวเราะแห้งหันกลับไปเล่นกับแมวต่อ พี่แบร์ลูบหลังผมเบาๆเหมือนบอกให้ใจเย็น ผมไม่ได้โกรธอะไรนะ แต่พูดเหมือนผมไม่มีปัญญาหาคนนอกกลุ่มอะเอาจริงๆ หมีพาน้องไปพักก่อนเถอะ เดี๋ยวถึงมื้อเย็นแล้วแม่จะขึ้นไปเรียก ครับแม่ ผมยกมือไหว้พ่อกับแม่พี่แบร์อีกครั้งแล้วก็ค่อยลุกเดินไปกับพี่แบร์ พี่มันประคองผมและกระซิบขอโทษแทนน้อง ผมเลยพยักหน้ารับส่งๆไป แอบเจ็บใจนิดๆที่ใส่แรงไม่ได้เพราะเป็นน้องผัว แต่เป็นคนอื่นนี่ผมใส่เต็มเหนียวละ พอเข้าห้องพี่แบร์มาผมก็มองไปรอบๆอย่างสำรวจ ห้องพี่แบร์เรียบง่ายกว่าที่คิดอีกนะนี่ ตกแต่งเรียบง่ายดี เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นสิ นั่งลงบนเตียงไม่ถึงสามนาทีพี่แบร์ก็จับชายเสื้อผมเตรียมจะถอดออก แต่ดีที่ผมคว้าข้อมือพี่มันทัน อย่าลืมข้อตกลงนะครับที่รัก พี่มันยิ้มแล้วอุ้มผมให้ขยับมานั่งกลางเตียงก่อนเสื้อผ้าผมจะถูกถอดออกอย่างง่ายดายก่อนตามด้วยเสื้อผ้าของพี่มัน พี่แบร์เชยคางผมขึ้นแล้วกดจูบลงมาก่อนจะค่อยๆดันตัวผมให้นอนราบลงไป พร้อมร่างกำยำทาบทับลงมา รอบนี้พี่แบร์แนบเนื้อกว่าที่คิดอีก เขาเบียดกายเข้าหาผมมากขึ้นเรื่อยๆ พลางขยับเจ้าน้องชายให้มันสู้กันเอง แล้วต่อจากนี้ก็ไปอ่านกันเอาเองนะครับ น้องมุดหน้ากับไหล่ผมเสียงอู้อี้ ผมหัวเราะก่อนจะค่อยๆถอนเจ้าน้องชายออก แล้วพาน้องไปอาบน้ำ จากที่น้องบอกจะยอมผมทุกวันจนหมดงานนั่นน่ะ ผมไม่เอาหรอกครับ แค่นี้ผมก็สุขใจและอิ่มท้องแล้ว ต่อไปสิ่งที่ผมต้องทำคือ ดูแลที่รักของผมจนกว่าจะดีขึ้น และก็ทำให้ปลามสนิทกับที่บ้านผมไวๆเพราะอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดสำหรับคู่ผมคือ ครอบครัวของน้องไงครับ เอ่อ ยกเว้นเฮียไว้คนหนึ่งแล้วกัน เอาแล้วก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่ สามสิบสี่ และ สามสิบห้า นะครับ มี เอ็น ซี ทั้งสองตอนเลยนะ อย่าลืมไปอ่านด้วยนะครับ ถ้าใครอยากติดตามผลงานคุณนักเขียนดองกี้เพิ่มเติม สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิป ไปคอมเมนต์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียนกันได้นะครับ ตอนหน้าจะเป็นยังไงนั้นฝากติดตามด้วยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใน อี พี ต่อไป เชียร์เป็นครับ สวัสดีครับ ผมวัตนาเบ้ ตัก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 ผ้ายัง
ยัง
กินกินกินข้าวยัง
ยัง
อาบอาบอาบน้ำยัง
ยัง
จะจะจะนอนยัง
ยัง
ดูดูดูคลิปยัง
ยัง
กดกดกดไลค์ยัง
ยัง
กดกดกด sub ยัง
ยัง
กดกดกดดิ่งยัง
ยัง
จะจะจะกดยัง
ยัง
เออไม่ต้องกด